ครับแล้วก็มีก็ต้องพูดตามตรงว่ามีความกดดันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็
จริง
happy ที่ ได้เหมือนได้แชร์ moment กับทุกคน
นึกออกเลยว่าเขาจะเขินเพื่อนเขาก็มาดูเพื่อนเพื่อนนักเรียนสมัยเรียนหนังสือ
ใช่ อาจจะเขินเพื่อนมากกว่าเขินพ่อแม่อีก
ชมให้สนุกทั้ง9ตอน ซึ่งผมมั่นใจว่าท่านจะสนุกอยู่แล้ว
โอ้
เพราะว่าคุณ ผมเอ็นเอียงแน่นอน
ผมไม่เป็นกลางครับ
พ่อค่ะวันนี้จะได้เห็นผลงานของลูกชายและเรื่องแรกเลย
ผมตื่นเต้นกว่าตอน โปรโมทละครตัวเองอีก แบบ เห็นบทเขาทิ้งไว้ที่บ้านอุตส่าห์พยายามไม่อ่านเพื่อจะได้มาดูแบบไม่รู้เรื่องดูแบบ
แต่สุดท้ายก็
ก็อ่านไปนิดนึง
พออ่านไปนิดนึงแล้วเป็นยังไงคะพี่ดู
ผมมีความรู้สึกว่าเท่าที่อ่านไปนิดนึงเนี่ยมันมี สิ่งที่เราคาดหวังคาดเดาเวลาเราดูเรื่องอะไรก็ตามแต่มันต้องเป็นงี้แหละ เขาจะหนีเราไปอีกอย่างหนึ่งให้เรารู้สึกเอ้ยทำไมเป็นงั้นอะอะไรเงี้ย
ตอนแรกพ่อจะอ่านกว่านี้นะแต่พ่อชอบเรื่องจนพ่อต้องหยุดไม่อยาก spoil ตัวเองจำได้
ใช่ เพราะกลัวว่าตอนดูจะไม่มีความสุขเพราะเรารู้
ใช่เราดูเรื่องไปหมดแล้ว
คือถ้าเราดูก่อนแล้วเราไม่สนุกเท่าไม่รู้อะ
คือเรื่องน่าสนใจจริง
หรือว่าดูเพราะว่า นึกว่าดูเพราะเป็นห่วงน้องเอมว่าแบบ
จะเล่นยังไง
เออจะเล่นยังไงอะไรอย่างนี้พี่ดู
ไม่โอเคเพราะเป็นน้องเอมาส่วนหนึ่งแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ทุกละครทุกหนังทุกภาพยนตร์เนี่ยมัน มีเสน่ห์ของมันอยู่ที่เราไปเสพมันไม่ได้แปลว่าเพราะเราชอบนักแสดงคนนั้นอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ทุกเรื่องมันกำลังให้ความรื่นรมกับเราให้ความตื่นเต้นกับเราให้บรรยากาศบางอย่างกับเราแล้วสุดท้ายพอมันจบมันก็จะเก็บไว้เป็นความแบบ ว่ะสะใจดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาก่อนที่จะได้ดูตอนต่อไปอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ได้เห็น teaser ไปนิดนึง
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง จริงๆผมพูดอะไรมากไม่ได้อะ เพราะผมไม่เป็นกลาง โอเคผมตรงไปตรงมา
ออกตัวเลยอะค่ะพี่ดู
ออกตัวเลยเดี๋ยวพูดไปก็แง่แหละแกก็ต้องเป็นไง
งั้นเราลองพูดแบบไม่เป็นกลางดู เราพูดได้ค่ะพี่ดูเราเป็นบอ
ขนลุกอย่างเดียวเลย
โอ้ โอ้โหไม่น่าพูดเลย
พี่เอมสบายใจขึ้นในการที่คุณพ่อมานั่งเชียร์วันนี้หรือว่ากดดันกว่าเดิม
เออ ก็สบายใจเพราะว่าคุณพ่อดู happy ก็มีความภูมิใจแล้วอยาก แบ่งปันกับไม่ใช่แค่กับคุณพ่อนะกับทุกคนอยากมันเป็นสิ่งที่ผมอยากดูกับทุกคนอยากดู react ของทุกคนอะไรแบบนี้ครับใช่
จริงๆผมสบายใจตั้งแต่ ก่อนงานเหล่านี้จะเสร็จ ผมสบายใจตั้งแต่รู้ว่า อ้าว ตกลงเรื่องนี้กำกับโดยคุณถกลเกียรติวีระวงศ์ คือเขาเคยกำกับผมมาก่อนหลายเรื่องแล้วผมก็ นึกออกไหมเรา เอาสิ่งที่เรา ภูมิใจไปอยู่ในมือของคนที่เราไว้ใจอ่ะ
อ๋อ
คือผมค้นพบตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมทำงานกับคุณบอยว่า เขาเป็นคนที่มีมาตรวัดบางอย่างว่าถ้ามันไม่ถึงระดับนี้เขาจะไม่ปล่อยมันผ่านไป
ค่ะ
ไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่จนกว่ามันจะต้องผ่านมาตรวัดระดับนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นใครในปัตตภีก็ตามก็ต้องอยู่ในกติกานี้
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่
พอมันอยู่ในมือของคนที่คิดแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมสบายใจแล้วภารกิจไม่ได้อยู่กับผมแล้ว
ใช่จำได้ก่อนเรารู้ว่าผู้กำกับคือใครพ่อถามตลอดเลยว่า
แต่ในอีก
ใช่
ใครเป็นผู้กำกับใครเป็นผู้กำกับ
ใคร คือ พอเขาไปเวิร์กช็อปเขาไปทดสอบเขาไปอะไรผมถามเขาหมดเลยในห้องมีชื่ออะไรบ้างเพราะผมรู้จักผู้กำกับของที่เนี้ย
ใช่ อืม แล้วผมก็บอกว่าพี่บอยมาทุกครั้ง
พี่บอยมาทุกครั้งโอเคว่าอ๋อพี่บอย
พี่พ่อบอกว่ามาทุกครั้งเลยเหรอ
มาทุกครั้งเลยวะ
อืม
ทำไมเขาต้องมาทุกครั้งวะแล้วมีใครอีกผมจะหาให้ได้ว่า ใครเป็นผู้กำกับคนเขียนบทเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ สุดท้ายก็เอ๊ะทำไมคนนั้นมาแล้วคนนั้นก็ไม่มา
อืม
แต่พี่บอยมาทุกครั้ง โอเค
แปลว่าพอได้ยินชื่อนี้ปุ๊บคุณพ่อคือ
ก็สุดท้ายก็แบบเซอร์ไพรส์มากครับเพราะว่าไม่นึกว่าเพราะว่าเห็นบอกพี่บอยงานเขาวุ่นวุ่นมากแล้วก็ตอนนั้นเขาเพิ่งทำฟ้าจรดทรายด้วยแล้วก็เราแบบ ก็ยังอุตส่าห์มาทำกำกับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งพี่ดูไม่มีแอบกังวลมากหรอคะเหมือนเอาลูกชายมาขึ้นเขียงพี่บอยเลยนะคือพี่บอยเลยนะคือที่สุด
มันเดี๋ยวมันไม่ได้พ่อก็ขึ้นเขียงมาแล้วทำไมอ่ะ
เออเอาพ่อผ่านมาก่อนแล้ว
ก็ผ่านมาแล้วมันต้อง ถ้าคุณเป็นคนที่มีความพยายามอ่ะมาตรฐานไหนคุณก็ทำถึงได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าพี่ดูอยากให้ลูกได้รับรสชาติเดียวกัน
ง่าย
<laughs>
ก็ดีอ่ะ รสชาติไหนก็ต้องลองทั้งนั้นแหละ
อ่ะ
แล้วน้องเอมยังไง
ถามเอมค่ะเป็นยังไงบ้าง
มาตรฐานของพี่บอย ในการทำงาน
อะไรครับ
มาตรฐาน
ในการทำงาน
จากพี่บอยพอ
กับพี่บอย
ผมไม่ได้รู้ตัวเลยว่าพี่บอยมีแบบ
เราเจอระดับพี่บอย
reputation ว่าแบบเป็นผู้กำกับที่ strict มากจริงจังมากคือผมก็แค่เข้าไปแบบใสๆเลย
อืม
<laughs> แบบ
อืม
ไม่รู้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าประสบการณ์อื่นจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผมเป็นเกียรติมากที่พี่บอยมากำกับเองแล้วมาดูแลเองเพราะว่าเขาใส่ใจจริงๆและมันคือ ความใส่ใจแหละความพยายามของเขามันก็เสริมให้เราอยากทำให้สุดเหมือนกัน
พี่บอยมีความเคี่ยวไงบ้างคะน้องเอมในกองเราโดนแบบสอนอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า
พี่บอยเขาจะ เขาไม่ได้มีภาพแบบ strict ว่าอยากได้อะไรเป๊ะแต่ว่าเขามีอารมณ์ที่เขาอยากได้รู้สึกตอนได้ดูหนัง
พอเขาเช็คแล้วมันยังไม่ได้มันยังไม่ไปถึงสิ่งนั้น
ใช่ เขาไม่ได้แบบ เขาจะไม
คือ่ไม่ใช่แค่คุณเล่น
แบบ คิ้วต้องนี้ต้องหน้าต้องประมาณนี้เขาจะอยากให้อารมณ์เราได้ถึงครับ
เขาไม่ดีไซน์ให้
พี่บอยดุเรื่องอะไรเยอะที่สุดสำหรับเอ็ม
ดูกับผมเหรอครับ
เอ็มโดนดุเรื่องอะไรเยอะสุด
ภาษา บางทีผมจะคำผมจะรัวหรือว่าผมจะชอบลากคำยาวๆอะไรแบบนี้ตัวนี้คือการ ภาษาไม่เข้าปาก
ลูกทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รูปคำอะไรแบบนี้ครับใช่
แล้วเรื่องชมล่ะพี่บอย
แต่อีป้าเอง
ชมเยอะสุดเรื่องอะไร
ชมมากสุดเหรอครับ
ใช่
น่าจะ การบ่งบอกอารมณ์ด้วยสายตา การ moment เล็กๆอะครับที่แบบประดิษฐ์
อันนี้ดีเอจากคุณพ่อหรือเปล่า
การส่งบอกอารมณ์ด้วยสายตา
ไม่ครับ พ่อเนี่ยส่งอารมณ์ด้วยสายตาไปเยอะแต่ไม่ค่อยมีใครเห็นเพราะมันเป็นขีด ส่งแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะฮะ
แสดงว่า inner เราอาจจะ
อาจจะ
เมื่อกี้ตอนที่เปิด teaser แอบลุ้นหน้าคุณพ่อไหมว่าคุณพ่อดูแล้วแบบเฮ้ยคุณพ่อมีปฏิคุณ
react พ่อ
react คุณพ่อเป็นยังไง
โอ้ยผมเขินเกินไปที่จะมองคนอื่นเลยตอนนั้นนะครับตอนดู
ดีใจหรือยังไง
teaser ผมเขินมากใช่
แล้วผลงานแรกแล้วที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาดูด้วยพร้อมๆกันเอม ความเขินนี้มัน เออ
เขินเขินนะครับแล้วก็มีก็ต้องพูดตามตรงว่ามีความกดดันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็
จริง
happy ที่ ได้เหมือนได้แชร์ moment กับทุกคนนะครับ
นึกออกเลยว่าเขาจะเขินเพื่อนเขาก็มาดูเพื่อนเพื่อนนักเรียน
ใช่
อ่า
สมัยเรียนหนังสือ
อาจจะเขินเพื่อนมากกว่าเขินพ่อแม่อีกครับ
แต่ผมมีความรู้สึกแค่ว่าเฮ้ย บอกเพื่อนว่าขอให้ enjoy แค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็
ใช่ใช่ใช่
เตรียมใจหรือยัง
ดูให้สนุก
ว่าจบวันนี้ปุ๊บโดนแซวแน่นอน
เลยยินดี
แน่นอนแน่นอนนะยิ่ง ใครที่รู้จักผมอยู่แล้วอะส่วนตัวเขาจะเห็นเราเลยเป็นแบบมันจะมี barrier ที่ยากกว่าปกติอะครับใช่ใช่ใช่
เอมคาดหวังกับเรื่องแรกของตัวเองแค่ไหนคะ
ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยครับไม่ได้แค่คิดเป็นงานว่าเราอยากทำให้ดีที่สุดและถ้าเกิด คนที่เลือกเรา happy เราก็ happy แค่นั้นเลยครับคนเราเชื่อมั่นในเขาแล้ววิธีการคิดของเขาแล้ว plan ของเขา เต็มที่ครับเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้ มีแบบ overview เราไม่ได้เป็นผู้กำกับเราไม่ได้อะไรเราแค่ทำงานของเราให้ดีที่สุด
ให้เอมฝาก
ฝากติดตาม
ซีรีส์หน่อยครับคน
ได้เลยครับก็ฝากติดตามละครซีรีส์เรื่องแรกของผม
ตามครับ
Nine Years of You ครับ แต่ละปีที่มีเธอด้วยครับ ทางช่องวัน 31 จันทร์อังคาร2ทุ่มครึ่งครับ เริ่ม 9 มิถุนายน และมีเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD ด้วยครับ
คุณพ่อช่วยคุณลูกขายอะไรไหมคะ
ขายเลยครับ
ในฐานะที่เจนในวงการ
การตลาดขายเยอะอยู่แล้วนะ
รอบย้ำหน่อยค่ะ
ขอให้ทุกท่านชมให้สนุกทั้ง9ตอน ซึ่งผมมั่นใจว่าท่านจะสนุกอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าคุณพ่อให้คะแนนเต็ม 100
ผมเอ็นเอียงแน่นอน
ผมไม่เป็นกลางครับ
โอ้พ่อหนูคะแนนเต็ม100แน่นอนค่ะ